มติครม.ในวันนี้เรื่องที่น่าสนใจ ที่ผมอยากจะแจ้งให้ผู้สื่อข่าวทราบในวันนี้เนี่ย เรื่องมันเข้ามาเยอะนะครับแต่ผมเลือกเรื่องที่คิดว่าอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของที่ท่านนายกรัฐมนตรีแจ้งให้ที่ประชุมทราบ แล้วก็ได้สั่งการนะครับสืบเนื่องจากการประชุมครั้งที่แล้ว ที่ท่านนายก ได้มีข้อ สั่งการว่าอยากจะให้เน้นเรื่องบูมเรื่องการท่องเที่ยวมากๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ท่านนายกก็ได้ออกพื้นที่ ไปติดตามเพื่อให้เกิดผลในทางปฏิบัติจากการที่บอกว่าจะบูมเรื่องเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ แล้วก็ตลาดใหญ่ก็อยู่ที่ เชียงใหม่เนี่ยเวลาเปิดทำการบินเนี่ยมันเดิมทีมันแค่18 ชั่วโมง แต่นักท่องเที่ยวจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย เขาอยากจะให้โปรแกรมการท่องเที่ยวเนี่ยคือออกไฟล์ดึก กลับไปถึงประเทศเขาแล้วเช้าเขาทำงานได้ต่อเลย นี่ท่านนายกก็ไปดูในพื้นที่ไปเจรจานำเอาผู้อำนวยการใหญ่ของ บริษัทท่าอากาศยานไปดูนะครับ ไปเจรจาจนกระทั่งเรียบร้อยว่าผลออกมาก็คือผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานการบินแจ้งว่า สนามบินเชียงใหม่ จะเปิดดำเนินการให้มีไฟล์บินเข้าออกเนี่ยได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน เป็นต้นไป นี่คือสนองกับนักความต้องการของนักท่องเที่ยวจีนสอดรับกับเรื่องวีซ่าฟรีของจีน นะครับเพื่อให้มันเกิดผลในทางปฏิบัติอย่างแท้จริง และวันนี้ท่านนายกได้แจ้งกับ ที่ประชุมย้ำกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม แล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องว่า เรื่องนี้เนี่ยขอให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องให้ติดตาม นะครับติดตาม ให้เกิดผลในทางรูปธรรม เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างเป็นรูปธรรม นะครับให้เกิดประสิทธิภาพทั้งนี้ให้เป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบแล้วก็มติครม.โดยเคร่งครัด นี่ก็เป็นข่าวดีนะครับ ข่าวดีเรื่องที่สอง สืบเนื่องจากมติครม.ครั้งที่แล้ว ที่ได้รับทราบ ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมาแจ้งว่าแจ้งกับที่ประชุมครม.คราวที่แล้วนะครับว่า ผลการหารือกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพ.เนี่ย คราวที่แล้วพวกเราทราบแล้วนะครับว่า ข่าวดีคือลดราคาน้ำมันดีลดค่าไฟฟ้านะครับ จากหน่วยละ 4 บาท 45 สตางค์ เหลือ 4 บาท 10 สตางค์ มติคราวที่แล้วที่ประชุมครม.รับทราบ แล้วก็ได้กำชับเพิ่มว่า ขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ย ไปหารือเพิ่ม กับกกพ.นะครับว่า4บาท10 ตังค์ที่ประกาศไปเนี่ยนะครับ ยังพอจะทำ ไปลึกกว่านั้นได้ไหม ประหยัดมากกว่านั้นได้ไหม โดยที่ยังเป็นไปตามกฎหมายกฎระเบียบนะครับไม่ฝ่าฝืน วินัยการเงินการคลังเนี่ยถ้ายังไปได้อีกให้ไปศึกษาต่อ ปรากฏว่ามาครั้งนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมารายงานเพิ่มเติม มาแจ้งนะครับให้ทราบในที่ประชุมว่า ผลการหารือกับกกพ.นะครับ มีข่าวดีถึงพี่น้องประชาชนว่า จาก4บาท10 สตางค์ ราคาไฟฟ้าจะลดลงไปต่ำกว่า4บาทมติวันนี้นะครับเหลือ3บาท99 ตังค์ต่อหน่วย เริ่มมีผลในรอบบัญชีตั้งแต่เดือนกันยานี้เป็นต้นไป effective ทันทีนะครับ ถัดมาก็คือ เป็นเรื่องของการ แต่งตั้ง ข้าราชการทั้งฝ่ายประจำและฝ่ายการเมือง เยอะเลยนะครับจำนวนมากพอสมควร ผมคงไม่กล่าวทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างเช่น กระทรวงแรงงานเนี่ย มีการแต่งตั้งปลัดกระทรวงคนใหม่ นะครับเป็น คุณไพโรจน์โชติกเสถียร ได้รับการแต่งตั้งเป็น ปลัดกระทรวงแรงงาน นะครับ เลขาธิการสปก.มีการต่อเวลาดำรงตำแหน่งให้กับ นายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุข นะครับ กระทรวงยุติธรรม มีการแต่งตั้งนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำให้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายกูเฮงยาวะฮัสซันเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ถัดมาก็คือกระทรวงแรงงาน นะครับ แต่งตั้งนายอารีไกรนาราเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่งตั้งนายนพดลพลเสนเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร กระทรวงคมนาคม มีการแต่งตั้งถึง4ตำแหน่งนะครับ คือ1นายทวีศักดิ์ อนันต์พันธ์นะครับ เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กระทรวงคมนาคมคือคุณมณพรเจริญศรี นายสรพันธ์คุณากรวงศ์เป็นเลขานุการ รัฐมนตรีช่วยคมนาคมก็คือมณพรเจริญศรี นายสุรพงษ์อึ้งอัมพรวิไล เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยสุรพงษ์ปิยโชติ นางสาวนภัทรากมลรักษา เป็นเลขานุการรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคือเลขาของคุณสุรพงษ์ปิยโชตินะครับ กระทรวงอุตสาหกรรม มีนายดนัยณัฐโชคอำนวยได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมนะครับ นางสาวไพลินเทียนสุวรรณ เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็ ที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับมีการแต่งตั้งให้นางพรอนงค์บุษราตระกูล เป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ แต่ที่น่าสนใจที่เข้าใจว่ามักจะเป็นประเพณีผู้สื่อข่าวจะสนใจมากคือ การแต่งตั้งโยกย้ายที่กระทรวง มหาดไทย ปีนี้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงเนี่ย ว่างลง 27 ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งระดับอธิบดีสัก 2-3 ตำแหน่ง ผู้ตรวจ 6 ตำแหน่งผู้ว่า 19 ตำแหน่ง นะครับ การแต่งตั้งทั้งหมดนี้ผมคงไม่อ่านทั้งหมดนะครับแต่เอาที่ไฮไลท์เลยนะครับ 1. ให้นาย อัลสิทธิ์สัมพันธรัตน์พ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน แล้วก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการปกครอง นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม พ้นจากตำแหน่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทย ไปดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ไปดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายขจรเกียรติรักพานิชมณีนะครับพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นายทวีเสริมภักดีกุล พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายภาสกรบุญยลักษณ์ พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นายโสพลสุวรรณรัตน์ พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และนายสุภสิทธิ์กเจริญยศ พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ผมเอ่ยขึ้นมาจากจังหวัดไฮไลท์แต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวทางสำนักโฆษกคงจะมอบให้ผู้สื่อข่าว ต่อไปทั้งหมดนี้นะครับมีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ครับ การแถลงผลการประชุมครม.ในนัดนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้สื่อข่าวผมเนื่องจากผมมีเวลาจำกัดมากเพราะว่าเดี๋ยวต้องร่วมคณะไป UN นะครับ ขอแค่สัก 2-3 คำถามพอนะครับ พรกฉุกเฉินต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า ฝ่ายความมั่นคงได้มีการเสนอเข้ามาในที่ประชุม และบอกว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อน ยังไม่อยากให้แถลงอะไรมากมายแต่ ทางฝ่ายความมั่นคงจะแถลงเอง เพียงแต่ผมสามารถพูดได้ตอนนี้ว่า ทิศทาง นะครับของเรื่องนี้ จะดำเนินไปในทิศทางที่มีการผ่อนคลายมากขึ้น เน้นเรื่องการสิทธิเสรีภาพของประชาชน เอาว่าดีกว่าเดิมแต่ดีขนาดไหนเนี่ยขออนุญาตว่า ไม่สามารถตอบท่านทั้งหลายที่นี่ได้บอกได้แต่ทิศทางว่ามันอยู่ในทิศทางดีขึ้น เชิญครับ <laughs> เรื่องนี้ผมก็ทวงถามทุกวันเลยนะครับเพราะว่า รัฐบาลอยากตั้งให้เร็วนะครับ แต่ว่ามันมี ต้องอยู่ที่พรรคร่วมด้วยเขากำลังไปพิจารณากันอยู่ เขาก็เห็นใจผมนะครับว่าอยากจะส่งคนมาช่วยว่าผมคนเดียวคงรับมือ ไม่ไหวนะฮะอยากให้คนมาช่วย อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ครับว่า ทิศทางดีครับทิศทางไปในทางบวก ในทางที่ เอาว่าพี่น้องประชาชนเดี๋ยวรอ รับทราบนะครับว่ามันจะรู้สึกดีขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย ผมยังบอกไม่ได้เดี๋ยวรอฟังดีกว่าครับฝ่ายความมั่นคงขอว่าอย่าให้ผมพูดออกไปเดี๋ยวฝ่ายความมั่นคง อีกวันสองวัน ใช่ครับเดี๋ยวท่านก็ตรงได้ทราบแน่ผมบอกได้เพียงว่าไปในทิศทางที่ ผ่อนคลายทิศทางที่ไปในทางเอื้อต่อสิทธิเสรีภาพประชาชนมากขึ้น บอกได้เท่านี้ครับ ผมรายละเอียดยังไม่ถึงมือผมนะฮะผมรออยู่ถ้ามาถึงเมื่อไหร่ผมจะส่งให้ท่านนะให้ผู้สื่อข่าว คือเนื่องจากการลดค่าพลังงานเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ในอำนาจครม.มันเป็นเรื่องที่กกพ.นะครับมีอำนาจตัดสินใจโดยการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านพีรพันธ์มาแจ้งว่าไปหารือมาแล้ว เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมีนโยบายว่าต้องการ ลดค่าใช้จ่ายประชาชน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ก็ได้ครม.ก็ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีพลังงานไป เจรจาไปพูดคุย ว่าจะทำยังไงได้บ้างเพื่อจะสนองตอบต่อนโยบายของรัฐบาล แต่นี่คือรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานมารายงานว่าไปคุยกันจบแล้วเรียบร้อยกกพ.ซึ่งมีอำนาจเนี่ยนะครับเห็นชอบแล้วให้ประกาศได้เลยรอบนี้ลดเหลือ3.99 บาท ครับ ผมไม่ทราบรายละเอียดครับคือเวลานี้ขอรายละเอียดอยู่ทันทีที่รายละเอียดมาเนี่ยผมจะแจ้งให้พวกท่านทราบครับ ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอก อันนี้เป็นมติครม.คือคราวที่แล้วเป็นมติไปทีแล้ว คือเป็นมติรับทราบ ไม่ใช่อนุมัตินะครับรับทราบตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเสนอมานะครับเที่ยวนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็มาเสนอใหม่ว่าจากมติคราวที่แล้วที่เสนอมา4 บาท 10 ตังค์ครม.รับทราบแล้วแต่ครม.บอกว่าให้ไปดูอีกทีที่ว่าจะสามารถลดอะไรได้อีกไหมไปเจรจาดูให้ลดแล้วต้องเป็นไปตามกฎหมายด้วยนะ ปรากฏว่ารัฐมนตรีพลังงานเนี่ยใช้เวลาอาทิตย์เดียว ไปพูดคุยแล้วกลับมารายงานเพิ่มเติมว่าอัปเดตล่าสุด3 บาท 99 ตังค์ ครับ ใช่ครับเป็นมติรับทราบครับเพราะมันไม่อยู่ในอำนาจของครม.ที่จะครับ คือกรอบงบประมาณเนี่ยทางสำนักงบประมาณ นะครับ ได้ นำเสนอว่าเนื่องจาก มันมีเรื่องของ การปรับ เรียกว่าปรับงบประมาณเล็กน้อยให้สอดคล้องกับแนวนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย ก็มีการปรับงบประมาณ รายจ่ายนะครับ เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจมันมีทิศทางที่หลายอย่างดีขึ้น ก็ปรับ จากคราวที่แล้วท่านทั้งหลายคงทราบใช่ไหมครับของเดิม เงินงบประมาณรายจ่าย 3.35 ล้าน 3.35 ล้านล้าน เที่ยวนี้เนี่ยกระทรวงสำนักงบประมาณร่วมกับสภาพัฒน์ร่วมกับกระทรวงการคลัง นะครับ ร่วมกันแล้วก็มานำเสนอว่า เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน และเป็นไปตามหลักการนโยบายของรัฐบาลว่าต้องให้เป็นไปตาม เรียกว่าวินัยการเงินการคลังตามกฎหมายเนี่ย นะครับ ทางสำนักงบประมาณเสนอกรอบงบประมาณปรับจาก 3.35 เป็น 3.48 ล้านล้านนะครับ รายละเอียดเนี่ย ไอ้ที่เพิ่มเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับลงทุนครับแต่ว่าทางสำนักงบประมาณก็จะส่งเอกสารมาให้เราทีหลังนะครับ วันนี้ไม่ได้พูดครับแต่พูดก่อนหน้านี้ ว่าจะเน้น สองเรื่องใหญ่เลยครับหนึ่งเน้นพบกับผู้นำ ประเทศต่างๆเพื่อแสวงหาความร่วมมือ โดยเฉพาะเน้นเรื่องการลงทุน ค้าขายลงทุน สอง จะ เน้นเรื่องการพบกับผู้นำทางเศรษฐกิจ ภาคเอกชนรายใหญ่ของโลก เพื่อจะดึงให้บริษัททั้งหลายพวกนั้นเนี่ยให้มาสนใจใช้ฐานประเทศไทย มาลงทุนและเป็นฐานในการ ผลิตสินค้าและบริการ เพื่อส่งออกนะครับ นอกจากนี้ก็คือเนื่องจาก ในเวทีใหญ่อย่างนี้ผู้นำไทยหลายปีมาแล้วไม่ได้ ไปแสดงวิสัยทัศน์ ท่านนายกก็หวังว่า จะใช้โอกาสนี้ ไปแสดงวิสัยทัศน์ เพื่อให้นานาชาติเนี่ย ได้มองเห็นภาพพจน์ของประเทศไทย ผ่าน เรียกว่าวิสัยทัศน์ของผู้นำประเทศ นะครับเชิญครับ มีอยู่ 3-4 ประเทศ แต่กระทรวงการต่างประเทศบอกว่า ขอโฆษกอย่าได้เอ่ยชื่อได้ไหมเพราะมันอาจจะบางประเทศ นั้นทำไมไม่เจอประเทศนี้เจอเดี๋ยวเขาจะรู้สึกไม่ดีต่อกัน มีสาม บอกไม่ได้ครับก็เดี๋ยวคงเป็นข่าวครับเดี๋ยวดูครับบอกเป็นข่าว ไม่กังวลครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านนายกเนี่ย ท่านเป็นนักธุรกิจมาก่อนนะครับ ท่านเน้นมากเลยครับว่าใช้งบประมาณของประเทศเนี่ยของประชาชนเนี่ย ต้องสมเหตุสมผล มันท่านนายกได้พิจารณามีทางเลือก ที่เสนอมาและแพงกว่านี้นะครับ ท่านนายกไม่มีว่าเอาว่าอันไหนดีที่สุดนะครับ ท่านนายกยืนยันเลยครับว่าอันนี้ เลือกช้อยที่สมเหตุสมผลที่สุด พอสมควรเหมาะสมไม่มากไม่น้อยไปพอดีพอดีนะครับ ก็เป็นทัศนคติของอาจารย์สมชัยนะครับ ก็น้อมรับอาจารย์จะวิจารณ์เราก็ไม่ว่าอะไร แต่รัฐบาลก็มีวิธีคิดของตัวเองซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับอาจารย์สมชัย นะครับ สุดแท้แต่อาจารย์จะว่าไงก็เชิญครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มีวิสัยทัศน์ด้านธุรกิจมาก่อนไม่มีประสบการณ์นะครับ คนที่มีประสบการณ์ด้านเศรษฐกิจด้านอะไรเนี่ยมุมมองคงไม่เหมือนอาจารย์หรอกครับ นะครับ ผม ขออนุญาตนะครับขอเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเที่ยวนี้จำเป็นจริงๆครับขอบพระคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับ